ชาบูหมูกระทะกลางนา อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบู ไปไหนก็ไปลูๆ ดูดูเป็นได้ มีคนเหงาคือกัน อันนี้ไปที่ร้านชาบูหมูกระทะกลางนานะครับ เปิดใหม่หรือเปล่าเนี่ย คุณพ่อนี่เปิดใหม่เหรอครับผม
เปิดใหม่
โอ้ เหรอครับ เปิดใหม่นะครับ เขากำลังเปิดใหม่ ไม่รู้หุ้นได้กี่วันหุ้นนะครับ โอ้ เหมาะขนาด เป็นสถานที่ที่เปิดได้กี่วันแล้วครับนี่ นะฮะ เปิดได้กี่วันแล้ว ฮะ นะครับ ขออนุญาตลง YouTube ด้วยเนอะ นะฮะ จะได้ช่วยโฆษณาโปรโมทร้านใหม่โตยนะครับ อันนี้นะฮะ เจ้าของร้านนะครับ ยังเด็กๆ อยู่เลยนะครับ มีตัวเล็กด้วย กุมารน้อยกุมารทอง ดูสภาพบรรยากาศร้านนะครับ ก็จะมี อันนั้นเป็นสระปลาเหรอครับผม
ค่ะ
โอ้ เหรอครับผม นะฮะ พื้นบรรยากาศนะครับเนาะ นะครับ เป็นพื้นบรรยากาศนะฮะ ที่นะครับ เป็นร้านหมูกระทะนะครับผม เป็นชาบู อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบู อันนี้ร้องได้ไหมเพลงนี้ ลองร้อง ลองร้องดู คอนเซ็ปต์ของร้านก็คือต้องร้องให้เพลงนี้ได้นะครับ <laughs> ควงแขนไปกินชาบูนะครับ ไปไหน <laughs> ครับ อันนี้ลดให้ ลดให้ ลดให้เป็นพิเศษเลย เพราะว่ามันเหลือสองถุงสุดท้าย เอาแค่ 190 ก็พอ ปกตินี่ก็ชุดละ 100 นะครับผม นะฮะ อันนี้ก็คือด้วยที่เรานะฮะ ขายนมด้วย แล้วก็โปรโมทโฆษณาให้กับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในเชียงกลางใช่ไหม ตอนนี้อยู่เชียงกลางอยู่ใช่ไหมครับ พื้นเชียงกลางเนาะ
อันนี้อำเภอปัวแล้วค่ะ
อำเภอปัวมา อ๋อ ปัวแล้วเหรอครับผม อันนี้มาถึงปัวแล้วครับผม นะครับ จ้า ขอบคุณมากครับผม